เร็วเข้า เร็ว ช่วยใครก่อน ใครคือผู้ประสบภัย ว้า ไหวไหมไหวไหม จะช่วยได้ไหม
อ้าวเป็นภาษาอังกฤษเฉย
เอาไปผจญภัยผจญภัยดาวฤกษ์ ไหนหันหน้ามาดูสิ ดูดูบนฟ้าท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นไง ว้าว
ตอนไปมาตลอดเลย
ก็โลกมันหมุนรอบตัวเองไง อันนี้ทำอะไรภาพยนตร์เหรอ ลูกต้องมองผ่านรูสิ มองผ่านใช่ไหม
อ๋อ
เอ
อ๋อ
อ ใช่ไหม
เฮ้ ย
เป็นไง เป็นไง เป็นภาพยนตร์อะไร
อ่ะหมุนอยู่หมุน ไอเต่าหมุนหมุนหมุนกิ้งลง แต่ว่าแต่คืออันเนี้ย Amazing
อันไหน Amazing อ่า อ๋อ พอมองอันนั้นแล้วก็เมฆจะขยับใช่ไหม อ่า มองอันนั้นแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็มองที่ก้อนเมฆ
ตอนไม่ขยับ
นี่
เหมือนมันเหมือนไฟอะไร ไฟ
อ่า แล้วโดยวางให้ ด้านที่สีเหมือนกันอยู่ใกล้กัน ด้านที่สีเหมือนกัน อยู่ใกล้กัน
เนี่ย
แล้วสลับสี อ่ะ แล้วลองสลับสี อ่า นี่มันก็จะ นี่ อืม
เอ๊ะ อ่ะอ่ะอันอัน อันนี้มันมากกว่ากันแต่ว่าทำไมมันก็เท่ากัน
ฝึกบินดิ ฝึกบิน อืมใกล้แล้วหนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้ว เย้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลาย
ลายลายลาย
ใช่ใช่
เออนั่นแหละ เออพีทาโกรัสเห็นไหมเห็นไหม อ่าไหนลองไม่กลมดิแบบแบบแบบไม่กลมไหม ลองแบบไม่กลม อืม อ่านก่อนสิลูกป้าอ่านให้ลูกก่อนอ่านแล้วก็อธิบาย
เขาบอกว่าเลือกวัตถุไปวางของรางวัลแล้วปล่อยให้วิ่งสังเกตว่าวัตถุเป็นการถ่วงน้ำหนักอะโก้
เป็นเพราะอะไร
ยิ่งตรง ไปอีกอันนึงอ่ะ อ๋อเออแปลกว่ะแต่ส่วนอันนี้มีม้วนด้วย เอานี้มาก่อนปุ๊บเอานี้ก่อนตะวัน ต่อสะพานแบบเวลาเขาต่อสะพานกันอ่ะ ต่อสะพานต่อให้ได้นะต่อให้ได้นะอย่าให้หลุดนะเพราะเราจะต้องดึงอันนั้นออก คิดดีๆ
อืม เอาวางตรงนี้ที่ลูกเดี๋ยวมันจะหลุดมือ
ใส่กลีเซอรีนสองช้อนครับเอาสองช้อนที่มันเต็มเต็มช้อนเลยนะลูก
อืม
เอาช้อนรองในถ้วยนี้
ช้อนรองอ่า
ถ้วยนี้รองอ่ะ เอาเต็มเต็มช้อนเลยนะ เอาอีกนิดนึงได้ไหมโอเค เคาะเคาะครับ โอเคอีกหนึ่งช้อนครับ
ใส่บอแลกใส่บอแลก
พอใส่บอแรกซ์เข้าไปเป็นไงไอ้บอแรกซ์บอแรกซ์ที่ที่เอาเอาใส่ร้อนในนะเออกลีเซอรีนทาปาก เจ๊ชอบเอามาทำสลามอะ
อืม
แล้วผมใช้นิ้วสามนิ้วก็ได้หรือสองนิ้วก็ได้กดลงไปชุบใช่
อืม
เหมือนนวดแป้งขนมนะครับ
อืม
แต่ถ้าอันนี้รู้สึกว่ามันแข็งเกินไปผมสามารถขอให้พี่ช่วยเติมกลีเซอรีนให้ได้นะครับกลีเซอรีนจะทำให้นุ่มขึ้นนะ
อืม
หยดก่อนสองหยดนะ
อ่า อันนี้นุ่มนุ่ม
อ่า อ่าอันนี้หนึ่งอันละกัน
โอเคแล้วก็ใส่ไปในสลามได้เลยค่ะ
เอาอันเดียวนะ <laughs> อ่า เดี๋ยวดิ
มาแบบนี้ อันนี้อันนี้คือกระจก
อันนี้เป็นอะคริลิกใสครับ
อะคริลิกใสส่วนอันนี้เอาดูยืนเอา
เป็นทอง
อันนี้มาภาพฟ้าดิทะลุฟ้า มาภาพที่ฟ้าดิ ทำไมแค่ทะลุนี่หว่า
แต่ว่าอันนี้นะครับกิมมิคของมันคืออันนี้เป็นกระดาษใช่ไหมครับรังสีอินฟราเรดนะครับคือรังสีที่ตรวจจับความร้อนนะครับมือเรามีความร้อนใช่ไหมครับแล้วเนี่ยเราสามารถเอามือเรานะครับทาบไปที่กระดาษเพื่อวาดรูปได้เลยครับเดี๋ยวดูนะพี่จะวาดหัวใจนะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเห็นไหม
มือพี่อาจจะเย็นนะครับมือพี่
<laughs>
เอาเดี๋ยวมา
ไม่ไม่ร้อนนะครับเอาใหม่นะครับ
อ๋อ
อ่า
เห็นรูปหัวใจได้
มือพี่เย็นนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยชัด
อ๋
เอาเดี๋ยวมาดูดิ
นะครับ ลอง
อ
วาดดิวาดหัวใจ
เล่นได้นะครับ
วาดหัวใจเอาเดี๋ยววาดดิ
อันนี้ว่าอะไร
วาดบ้าน เดี๋ยว
หัวใจหัวใจ
ว่าอะไรก็ได้
มันฟ้าไม่เป็นสีดำหมดเลย
<laughs> แสดงว่ามันไม่ทะลุใช่ไหม
นี่คืออะไร
เอาลองดูเลยหรอกลอง ไกลๆนิดนึง
เอามาตั้งภาพตัวตัวเองเอ้ยทะลุว่ะ
เอ้ยอันนี้ทะลุ
อันนี้ทะลุว่ะ อินฟราเรดอะทะลุเลยมันคืออะไรอ่ะอ๋อคือกระดาษคือกระดาษสีดำกระดาษถุงขยะเว้ยโก้เออทะลุว่ะ
อ๋อ
อินฟราเรดทะลุทะลุเลยอ่ะ
แต่แสงเลเซอร์ไม่สามารถเดินทางออกมาได้
อ่า ยังไงต่อ
เราจึงไม่สามารถทราบได้เลยว่า ภายในหลุมดำมีหน้าตาเป็นอย่างไร
อ่า
แต่เราสามารถสังเกตเห็นผลจาก แรงโน้มถ่วง อันมหาศาลของหลุมดำ
โอ้ จริงเหรอ
ไทยประเทศไทยอยู่ตรงนี้
อ่าเก่งมากแล้วมันอยู่โซนเวลาอะไรเนี่ยเนี่ยโซนเวลา
เดี๋ยวใช่ อยู่โซนเวลาเร็วกว่า
เร็วกว่าอะไร
กันเร็วกว่าเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราหัวแนบไปเดี๋ยวพี่พี่ลองตีให้ฟังครับเดี๋ยวตีสองทีนะครับเอาแนบเลยครับโอเคนะ
เราแนบเลยเราเราแนบเลย แนบเลย
ได้ยินไหมครับอ่าสังเกตว่าเสียงจะมาช้านะครับตุ๊บๆเมื่อกี้
ว่า
อ๋อ
ได้ยินไหมครับแต่จริงๆแล้วครับอันนี้เนี่ยมันเป็นท่อเชื่อมกันนะครับเป็นอย่างนี้เลยนี่คือภาพของท่อข้างนอกนะครับเห็นท่อมันขดๆอย่างนี้เนี่ยจริงๆมันยาวรวมกันทั้งหมดเจ็ดร้อยเมตรเลยนะครับ
โอ
อื้
แต่ว่าเสียงใช้เวลาแค่สองวิเองถือว่าเสียงเดินทางเร็วมากเลยนะครับ
ม อ่า
เร็วมากดูพ่อดูขนาดนี้ดูแปดนาทีอ๋อแปดนาทีมาถึงโลก แก ใจกลางกาแล็กซี่สองหมื่นห้าพันปีแสดงว่าเรามองเห็นเขาเนี่ยเรามองเห็นเขาในอดีตนะเนี่ยเป็นเป็นแบบสองหมื่นห้าพันปีแสงมาแล้วเอาเร็วสีได้แล้วเร็วเอาสีแดงกับสีเขียวสีแดงกับสีเขียว
อืม เดี๋ยวผสมเรียก
สีแดง
แดงกับเขียวผสมกันเป็นสีอะไร
เหลือง
อ่ะผสมต่อเอาสีเขียวกับสีน้ำเงินผสมกัน
สี
นี่จับนี่ไงสีเขียวอยู่ด้านไหนลองจับดูมีสามอันสีเขียวกับสีน้ำเงินผสมกัน
เหลือง
สีอะไรฟ้า
ฟ้า
เอาสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันแดงกับน้ำเงิน
แดงม่วง
ม่วงเหรอ ฟ้าลงมาอีกทีนี้
มาเจต้า
อันนี้
ทำไมแม่
หน้าเดียว ขาอ้วนขาไม่อ้วนมาก
อันนี้ อันนี้คืออะไร
สีต่างขั้วมาส่องส่อง
เฮ้ยเดี๋ยว